ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำยูดีเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 ของเราอีกเช่นเคยครับและสำหรับคลิปนี้ก็เป็นรวมทีมเทพบุตรหน้าหล่อนะครับมันต้องคนหนุ่มคนนี้ มีใครกันบ้างในทีมก็หน้าเป้า2ตัวนะครับเป็นแผนเดิมเลยใช้แผนเดิมทุกคลิป ก็จะเป็นอาฟูโรหรืออาโวดี้กับโคเอนจิชูยะนะครับแล้วก็ฮิโรโตะหรือทัตสึยะครับแล้วก็ฮาคุริว โนสกะ ฟรอย แล้วก็ฟูบุคิชิโร่ครับ คาเซมารุ คิริโนะครับ แล้วก็เฟรูนครับ แล้วก็นิชิคาเงะเซยะ ตัวสำรองก็จะมีเป็น อิจิโยชิ ฮิคารุ แล้วก็พี่ของซึรุงิครับ แล้วก็ชินโด อาซึยะ เทนมะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เทพบุตรหน้าหล่อในทีมนี้ที่ผมเลือกมานี่เลือกตามใจผมเลย ไม่มีใครบอก ไม่ได้มีการเลือกพงเลือกโพยเลยทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะมีแค่ skill หล่ออย่างเดียวหรือเปล่า จะมีท่ายิงอะไรออกมาบ้างในคลิปนี้ ไม่รู้ว่าจะมีท่าประสานหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปชมกันนะครับผมไป มาครับผมท่านผู้ชม kick off เทพบุตรหน้าหล่อ ของเราจะมีท่าไม้ตายอะไรโผล่มาบ้าง อุ้ยเต็มไวจังวะทัศยะ เอากลับไป <laughs> เต็มอย่างไวเฮีย อุ้ย โอ้โห ตัวเล็กๆ มึงเสียบ2เลยเหรอ ดูดิ กูยังเสียบไม่โดนเลยอ่ะ ดูดิ อะไรวะ ดูดิ ไอ้เหี้ยมันเสียบผม2เลยอ่ะเมื่อกี้ เกินว่ะ เหี้ยอะไรวะ ผมเสียบไม่เคยโดนเลยเอาจริงนะ มันเสียบผมทีเดียวโดน2เลยอ่ะ มันยังไงกันวะน่ะ อะไรเอ่ยนิชิคาเงะ หมูร่างอวตาร หมูกลับมากระตุกอีกแล้ว ผมยังไม่ได้ปิดคอมเลยนะตั้งแต่เมื่ออุ้ยเชี่ยโซนมรณะแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ร่างอวตารเอนโดเลยนะเว้ยเนี่ยท่านี้ปกติมอดนี้มันไม่กระตุกนะ แต่มันเหมือนจะเพิ่งมากระตุกนี่แหละ ผมไม่ได้ปิดคอมด้วยอุ้ย มีคนวิ่งเข้ามา เหมือนจะมีท่าประสานเมื่อกี้ แต่ผมปล่อยไปแล้ว อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมขอโทษขออภัยด้วย คอมอาจจะร้อนนะ เพราะว่ายังไม่ได้ปิดเลยตั้งแต่เมื่อวาน Maximum Fire โอเค นึกว่าบีแฟงจะหยุดได้ บ้าไปแล้วส่วนมรณะทำลาย ร่างอวตารเอนโด ดูนะ ผมเสียบไม่เคยโดนเลยจริง แม่งมันกระโดดหลบได้หมดอะ โอเค โดนแล้ว เปเนี่ยแต่มอดนี้ ตัวเดิมๆของเกมมันไม่สามารถกดมิกซิแม็กได้นะ เพราะว่าเหมือนเขาทำมอดมาทับมั่วไปหมดแล้วอะไทโยก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้ไทโยโดนทับไปแล้ว โดนภาคโอเรออนทับแล้วนะครับ เรียบร้อย เทพบุตรหน้าหล่อก็ไม่ได้หล่อแค่หน้า บอกเลย ไปกระทุ้งมันเข้าไปอีก อาโฟดี้ บัญญัติเทวะ ฟาดพระสุธา ตอสโนอิมแพค ไม่ใช่ มันชื่อท่านั้นเมื่อกี้ ดูนะ วิ่งเข้ามาใกล้ๆ ก็ยังเสียบไม่โดนเห็นไหม <laughs> ผมเสียบไม่เคยโดนเลยเอาจริง ไอ้เหี้ยแล้วไอ้ตัวเล็กนั้นมันเสียบเราโดนได้ไงวะ ตัวโคตรเล็กเลยนะ เสียบสองด้วยอ่ะ ท่านี้แรงนะ เนี่ยปกติมอดนี้มันไม่กระตุกเลยท่าเนี้ย แต่มาตอนนี้แม่งกระตุกไอ้เหี้ย คอมน่าจะร้อนนะตอนเนี้ย ดูทรง โอ้บอลยังไม่ตกพื้นเลย ฮะ พอกูเสียบโดนเสือกฟาว อะไรวะ หนีไป ฮาคุริว เปิดมาเถอะ กูวิ่งหนี ติดอาวุธร่างอวตาร ไป อุ้ยเหนื่อย ยิง เดี๋ยวโดน ติดอาวุธมาแล้ว ดราก้อนบัสเตอร์ สนุกอยู่ฝ่ายเดียวอะ บอกเลย <laughs> สนุกอยู่ฝ่ายเดียวอะ เจอเทโคคุอะ ไปไหนล่ะ โอ้โห วงโคตรใหญ่ ดูวงดิ วงอย่างกว้างอะท่านผู้ชม มา ฟูบุคิชิโร่ นี่คือท่าไม้ตายที่แท้จริงของฉัน ยิง หูเกือบปล่อยไม่ทัน <laughs> วูฟเลเจนด์ ทะลุไปได้ เจอฟรอยอีก ฟรอยแห่งรัสเซีย ในรูปอย่างหล่อ แต่แอนิเมชันตัวละครดูไม่ค่อยได้ ไม่ได้ขายความหล่อแค่อย่างเดียวบอกเลย ดูหน้าฟอยดูดิ ไม่ค่อยหล่อเลยอ่ะแอนิเมชันอ่ะ รูปอย่างหล่อในอนิเมะอย่างหล่อ อาซิบรู้โอ้โห ร้อยกระสุนพิฆาต ไปเจอหัตถเทวะก็เอาอยู่แล้วโอ้แต่พลังนิชิคาเงะหายไปเยอะอยู่นะเนี่ย ใช้ร่างอวตารไป2รอบ มาเกวนจิ เต็มแล้วเว้ย ได้เวลา ออกลงล่างเอ้ยมีท่าประสานด้วยท่านผู้ชม นี่โนสกะทัตสึยะ เชี่ยอย่างเท่ท่าอะไรวะหน้า โอ้ยมันเหมือนซูเปอร์โนวาท่าอะไรวะ อู้แต่สวยนะมอดแม่งทำออกมาดีดูดิไอ้เหี้ยอย่างสวยขนลุก <laughs> ท่าอย่างสวยต้องชื่นชมคนทำมอดจริงนะเว้ย ผมเคยสอนดาวน์โหลดไปแล้วนะดาวน์โหลดมอดเนี้ย เข้าไปกดติดตามช่องเขาไว้นะเพราะว่าเขาทำมอดมาแบบ บ่อยมากนะครับผมก็ได้มาจากช่องเขาช่องเดียวเลย ต้องชื่นชมจริงนะเว้ยคนที่ทำมอดอะแม่งโคตรเก่งผมเคยทำอยู่ ทำตัวเดียวมั้ง ทำมอดอะ เป็นชั่วโมงอะก็เลยเอามาลง มันก็ได้นะแต่ว่า เหมือนมันมาแค่รูปอะ ไม่ใช่มาแค่รูปมันมาหมดนั่นแหละตั้งแต่แอนิเมชันตัวละครเลยแต่ถ้าไม่ตายอะมันไม่มาเว้ย ทำท่าหนึ่งแล้วก็ตัวละครตัวหนึ่งนะครับ แต่มันไม่ได้ โคตรยากเลยนะเว้ยอันนี้แต่แบบโอ้โหไอสัตว์เปิดพร้อมกันเลยแต่แบบเขาทำมาทั้ง ไม่รู้กี่ตัวเป็นทีมอ่ะ 4-5 ทีมอ่ะ <laughs> ฝากอาร์เอสโอเลออนอ่ะ เนี่ยโคตรเก่งโคตรชื่นชมเลย ไม่มีตัวป้องกันเลยเว้ยเฮ้ย เดมอนพันช์ท่าอะไรวะเนี่ย ทำมอดตัวละครว่ายากแล้วนะอันนี้เขาแบบ ทำมอดท่าไม่ตายเพิ่มมาอีกอ่ะ อย่างได้อ่ะ อย่างเก่งอ่ะ ไปไหนล่ะไม่หมดสักทีวะอันติมึงเนี่ย มาอาฟูโระ รอบนี้แค่ก็อตโนแล้วกัน เวล2มีเวล1ด้วยเหรอวะ น่าอะไรวะน่าจะอัคคีสลาตันสีดำหรือเปล่าวะสลาตันดำ มาถึงก็ช้าเลยเหรอซาคุมะ อืด โอเค เสือกฟาวอีก กว่าจะเสียบโดน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะ
調子に乗っちゃって。
โอเค จบเกมครับ จบครึ่งแรกไม่ใช่จบเกม มา เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวสำรองด้วยหน่อยละกันนะครับท่านผู้ชม ชิโร่ออก อาซึยะเข้า ฮิคารุมีท่าไม่ตายเปล่าวะ เฟยออกแล้วกันนะ พี่ซึรุงิลงแทนอาฟุโระแล้วกันไป ประมาณนี้ เปลี่ยนแค่นี้พอ <laughs> สำรองเอามาทำไมก็ไม่รู้ ไม่ค่อยอยากเปลี่ยน มันไม่ค่อยได้โชว์กันเยอะแยะนะครับ มา ฟรอยแห่งรัสเซีย
俺のスピードについてこれるか。
แน่จริงก็วิ่งตามมาดิ จัดไป
なんというシュートだ。
มา โนสกะ เมื่อกี้เห็นมีท่าประสานแวบๆ โอ้ชาร์จนานมากกว่าจะขึ้น มาแล้ว นี่มีอิจิโอชิมาด้วย เอ้า ท่าเดิมนี่ ท่าเหมือนตอน รัสเซียใช้ไม่ใช่เหรอวะ โอ้แต่สวยมาก สวยจริงนะ เอาจริง สวยกว่าอนิเมะทำอีก <laughs> ผมว่านะ เอ้า ไอ้เหี้ยไม่เข้าเหรอ อุ้ยแต่โนสกะพลังหมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปเติมแล้ว มา เกวนจิ ยิงเลยแล้วกัน เพราะว่าท่าประสานน่าจะท่าเดิม Maximum Fire Beat Fang
まだまだ気を抜くな。
โอ้โห บอลยังไม่ตกพื้นเลย
行くぞ。
ไม่มีท่าป้องกันสักตัวเลย <laughs> แล้วยิงซะจ่อเลยจะรับได้ไหมเนี่ย นิชิคาเงะ ขนาดโซนมรณะยังเอาไม่อยู่เลย อันนี้เพนกวินจักรพรรดิที่1เลยนะ แต่เขาเปลี่ยนสีเพนกวินนะท่านผู้ชม ไม่ต้องสงสัย โอ้ดูดิแม่งโคตรกระตุกเลย โอ้เข้าด้วย
決まった
กล้าขนาดนั้นเลยเหรอวะ ร่างอวตารเอนโด
まあこんなもん。
มาทัศยะ อาคุริวขึ้นไป
一方的な試合になってきました。
โอ้ทำไมมันวิ่งลงหลังวะ ผมว่าจะยิงต่อด้วยฮาคุริวซะหน่อย
電空落とし。
เล่นกองหน้าแต่วิ่งลงหลังแปลว่าอะไรวะ
強烈な必殺シュート。やらせるか。ビーストファング。
ดูท่าโนสกะเวล2ท่าแรก ร่างอวตารนี่นา จัดของโหดให้ เกนดะหน่อย
凄まじい威力だ。ビーストファング。決まった。
มันเสียบไม่โดนกันเลยอะ อะไรวะ
百裂ショット。なんというシュートだ。止めてみせる。
ไดมอนด์พันช์ เป็นหมัดเหล็กคุณธรรม อย่าเปิดนะ อย่าเปิดใส่กูนะ ขอยิงก่อน โอ้ <laughs> เฮียว่าจะชาร์จขึ้นร่างอวตารหรือท่าภาษาซะหน่อย ไม่มีโอกาสได้ลองเลย
ホワイトブレード。
นี่ ไม่เอา ไม่ให้เอาบอลเว้ย <laughs> จัดแม่งเลย
ドライバー。ここは手になってきました。
อุ้ย ไอตัวนี้มีท่าไม่ตาย ถอยก่อน เอ้า เฮีย มันเปิดติมาเหมือนกัน คิโด ยูโตะ ยิง วัดวินก็มา
なんというシュートだ。ウルパワーシールド。ゴール。追い風が吹いてきたな。皇帝ペンギン1号。
ไม่อยากใช้แล้วอันติ <laughs> ไม่อยากใช้แล้วร่างอวตารแม่งกระตุก ใช้มัดเหล็กคุณธรรมเลยละกัน กระแทกหน้า มาพี่ซึรุงิลงมายังไม่ได้โชว์เลย เอาซะหน่อย ติดอาวุธร่างอวตาร
魔戦士ペンドラゴンアームドデスドロップ。
อุ้ย รับได้ด้วย ยิงไกลไปหรอ ร้อยกระสุนพิฆาต มัดเล็กคุณธรรม มาหาคุริว อย่าเพิ่งหมดนะ โอเค รีบยิงเลย เดี๋ยวเวลาหมด <laughs> ไวเฮอริเคน อุ้ย รับได้ด้วย โอเค จบเกมพอดีครับ บอกเลยว่ายิงแหลก โห ยิงไป 20 ครั้งเลยนะ <laughs> ประตูตั้งเกินครึ่งหนึ่งเลยอะ อย่างโหด เทพบุตรหน้าหล่อที่ไม่ได้หล่อแค่หน้า โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทีมเทพบุตรหน้าหล่อของเรานะครับ ถือว่าถล่มทลาย <laughs> แล้วก็ปลื้มใจอย่างหนึ่งนะแม่งท่าไม้ตายสวยมากนะครับท่าประสานนะต้องชื่นชมเจ้าของที่ทำวัดจริงๆนะแม่งโคตรเก่งเลยเอาจริงนะครับ มันทำยากมากนะใครบอกว่าง่ายลองไปฝึกดู จะรู้ว่าแม่งขนาดฝึกยังยากอ่ะ มันต้องคนที่แบบเขาแบบมีพรสวรรค์ด้านนี้จริงๆอ่ะ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับผู้ชมสำหรับคลิปนี้ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรที่เกิดขึ้นในคลิปนี้ขอไปท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว